ที่สุดครับกับไรอัลกาจบัณฑิต ในงานมินิคอนเสิร์ตครับ เชฟชวนชิม เชฟออนทัวร์ ณ เซ็นทรัลกระบี่ครับ งานนี้ครับ ซึ่งรวบรวมของกินของใช้ที่น่ากินน่าใช้ เอามาไว้ให้กับบรรดาแขกเรือ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปิน เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอัลนะครับ ได้ช็อปได้ชิม ได้เลือกผลิตภัณฑ์ที่น่ากินน่าใช้ กันแบบ โอ้โห อลังการเลยทีเดียวครับ แต่ละบูธของอร่อย แต่ละบูธของกินของใช้น่ากินน่าใช้กันเยอะแยะมากมายนะฮะ เห็นภาพบรรยากาศกับงานในครั้งนี้ครับ ต้องบอกนะว่าอบอุ่นหัวใจเสมอ และก็ทุกครั้งไปครับที่ไรอัลกาจบัณฑิตได้เดินทางลงไปมอบความสุขให้กับแม่ๆทางโซนภาคใต้ฮะนะไม่ว่าจะไปครั้งไหนนะครับกำลังใจฮะไรอัลเองจะได้รับกำลังใจจากแม่ๆทางภาคใต้เนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมาย และก็สม่ำเสมอทุกครั้งไป เห็นภาพครับ ซึ่งมันอบอุ่นมากๆนะฮะแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้รับความสุขนะครับจากเสียงเพราะๆนะครับที่ร้องที่ถ่ายทอดอารมณ์เพลงผ่านบทเพลงเพราะๆจากไรอัลนะฮะเห็นรอยยิ้มครับ เห็นแม่ๆมีความสุขนะครับทั้งด้านหน้าเวทีแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เดินทางไปหาน้องให้กำลังใจน้องครับด้านหน้าเวที หลายคนก็ดูไลฟ์สดนะครับผ่านเพจผ่านช่องทางที่นับปลาเองได้เก็บภาพบรรยากาศไลฟ์ภาพบรรยากาศนะครับให้เหล่าบรรดาแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางไปไม่ได้ฮะได้รับชมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอยู่ทางหน้าจอผมเชื่อได้ว่าโอ้โหหลายหลายคนเยอะแยะมากมายรวมไปถึงตัวผมด้วยนะฮะและสิ่งที่แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทำให้กับไรอัลครับนอกเหนือนอกเหนือกำลังใจครับที่แม่แม่ทางโซนภาคใต้ครับเดินทางไปหาไรอัลให้กำลังใจด้านหน้าเวทีแล้วเนี่ยนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกครั้งเนี่ยที่ไรอัลไปทางภาคใต้เนี่ย มาลัยปังตลอด มาลัยล้นคอตลอด นะฮะจากที่ ดู ภาพบรรยากาศ นะกำลังใจที่หยิบยื่นให้ไรอัลเนี่ย ไม่ขาดสายเลยทีเดียว นั่นแสดงให้เห็นอะไรครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าไรอัลกาจบัณฑิตคือความสุขคือฮิวใจ ให้กับแม่แม่ แม่แม่มีความสุขครับ สิ่งที่แม่แม่ตอบแทน ให้กับลูกชายไรอัลกาจบัณฑิต นะครับนั่นก็คือ กำลังใจ จากกำลังใจที่เป็นก้อนเนื้อ อยู่ในอกข้างซ้ายครับ กำลังใจ ที่เห็นเด่นชัดนั่นก็คือ มาลัย นะครับ นี่คือ ความรัก ความใส่ใจ ความห่วงใย ที่เหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับครับ มอบให้ไรอัลกาจบัณฑิตครับ แม่ ประทับใจครับ ชื่นอกชื่นใจ นะครับกับภาพทาง เซ็นทรัล กระบี่ฮะกับงานเชฟชวนชิม เชฟออนทัวร์ครับ ขอบคุณกำลังใจครับ ขอบคุณกำลังใจ ผมเชื่อได้ว่าภาพเหล่านี้ ทุกคอนเสิร์ตที่น้องไปแสดงนั่นแหละ กำลังใจดีๆแต่ละสถานที่ครับไม่แตกต่างกัน เยอะไม่แพ้กัน นะฮะ นี่คือศิลปินที่เป็นหิวใจนี่คือศิลปินที่ต้องบอกเลยครับว่า แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ให้ความรักเป็นอย่างมาก เอาละครับขอบคุณกำลังใจดีๆจากเหล่าบรรดาแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของไรอัลกาจบัณฑิตด้วยคลิปนี้แม่มีความคิดเห็นอย่างไรเม้นพูดคุยใต้คลิปกันได้ สวัสดีครับ